สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูสัตว์กันนะครับ นี่เต็มไปหมดเลย มีอะไรบ้างครับ นี่เรียกว่า chicken ไก่นะครับ แม่ไก่ โอ้ มีม้าหมุนด้วย เห็นไหมครับเพื่อนๆดูสินี่ นี่ นี่เรียกว่า fish อันนี้ปลา orange fish อันนี้ปลานิลนะครับ น่าจะเป็นปลานิล นี่ อันนี้ก็ cow อันนี้วัว นี่วัว นี่วัว วิ่งได้ไหม ไม่ได้นะครับ เอ้า หลุดเลย อันนี้ก็ elephant ช้างนะครับ นี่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  pink elephant นี่ ช้างน้อยสีชมพู อืม โอ้ยนี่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 อันนี้ dinosaur นี่ Tyrannosaurus นี่ นะ นี่ นี่มีนี่ด้วยนะครับ ไดโนเสาร์ครับนี่วิ่งไปเลยนี่แล้วก็ crocodile นี่โหวิ่งบน ต้นไม้นะครับ ไงล่ะครับนี่นี่ครับ horse มามาวิ่งโชว์ตัวหน่อย horse horse นี่ดึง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 นะ โอ้หน้าทิ่มไปเลย นี่ elephant เอ้าช้างนี่บ่า อืมโอเคสำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย